นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปพื้นที่ภาคใต้ค่ะนายเศรษฐาทวีสินไปที่ภาคใต้สองวันสามวันนะคะก็เป็นภารกิจที่เขาบอกว่าไปเดินสายเป็นสายวัฒนธรรมขณะเดียวกันก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งนายกรับปากนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะพยุงราคายางพาราให้ได้นานที่สุดค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะร่วมกันห่มผ้าองค์พระธาตุที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะนอกจากนี้ยังเดินทางไปทำพิธีบวงสรวงตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ที่บริเวณศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็การผลักดันด้านการท่องเที่ยวสายมูของนครศรีธรรมราชท่ามกลางการต้อนรับของเจ้าหน้าที่ราชการแล้วก็ฝ่ายปกครองรวมทั้งชาวบ้านนะคะนายเศรษฐาเนี่ยได้เยี่ยมชมกระบวนการผลิตยางตามขั้นตอนต่างๆของสหกรณ์กองทุนสวนยางน้ำขาวพัฒนาจำกัดตำบลฉลองอำเภอสิชลแล้วก็ถามถึงต้นทุนการผลิตยางแล้วก็ราคายางในขณะนี้ราคายางแผ่นดิบลมควันอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทแล้วก็มีการพูดคุยกับเกษตรกรในพื้นที่นะคะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการรักษาระดับราคายางให้ได้ต่อเนื่องและจะเน้นการปราบยางเถื่อนอย่างเข้มงวดค่ะ
ถ้าเราสามารถส่งสัญญาณไปให้ทั่วโลกทราบว่าไม่มียางเถื่อนมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการให้ความมั่นใจว่าจำนวน supply ที่อยู่ในตลาดเนี่ยจะน้อยลงไป พอจำนวน supply น้อยลงไปแน่นอนครับราคายางขึ้นนะครับแต่ของพวกนี้คนที่อยากทำผิดกฎทั้งหลายก็ยังอยากจะมีอยู่ เราก็ต้องทำงานกันอย่างกันอย่างเข้มงวดและต่อไปนะครับ
ก่อนเดินทางกลับนายกก็ไปที่วัดเจดีย์นะคะ วัดเจดีย์ไอ้ไข่เนี่ยเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสายมูของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็พบปะกับชาวบ้านในพื้นที่โดยรับปากด้วยนะคะว่าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามข้อเสนอของชาวนครศรีธรรมราชไม่ให้เป็นเมืองรองค่ะแล้วก็ขยายศักยภาพของสนามบินนครศรีธรรมราชสนามบินนานาชาตินครศรีธรรมราชต่อไปค่ะ